สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องนุพากินครับ มื้อนี้มากินซุปหน่อไม้ครับ มีผักตามนี้ครับ ผักที่จะใส่ซุปหน่อไม้เฮาเด้อครับเด้อ อย่างอื่นเฮาก็ใส่ซุปหน่อไม้ บ่แม่นครับ ซุปหน่อไม้ใส่หน่อไม้ส้มก่อนเนาะครับ ใส่หน่อไม้ส้มลงไปกับครก นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ลงไปเลย เตรียมจะซุปครับผม นี่ครับ เอาลงไปเลยครับ พอลงไปแล้วเฮาก็เอาสากครับ นี่ครับ หรือไม้ตำพริกครับ ยัดไปนิดนึง เขย่าเขย่านิดนึง ตำไปนิดนึงครับผม แล้วก็ตามไปด้วยพริกป่นครับ พริกป่น พริกป่นบ้านเฮาหรอกครับ นี่พริกป่นให้มันเผ็ดๆ บ่ต้องใส่หลายครับ เดี๋ยวเผ็ดครับ ใส่หลายเดี๋ยวเผ็ด แล้วตามไปด้วยผงนัว พอผงนัวแล้วแม่นบ่ครับ เราก็ตามไปด้วยน้ำปลาร้าครับ ขาดไม่ได้เลยน้ำปลาร้า จะได้แซ่บๆ ครับผม ใส่ไปเลย นี่ครับ แล้วแต่มักครับ ใส่หน่อยใส่หลายแซ่บคือเก่าครับ อย่าใส่หลายครับ เดี๋ยวมันนัวเลิกคักโพด นี่ครับ ผมจะใส่ประมาณสัก 2 ช้อนก่อนครับ 2 ช้อนนี่น่าจะเข้าสูตรแล้วครับ บ่มีสูตรตายตัวครับเด้อ เฮ็ดกับคงกับข้าวเอาครับ แล้วใส่ไปด้วยน้ำปลาสักนิดนึง บ่ต้องใส่หลายครับ เดี๋ยวเค็มลึกครับ เดี๋ยวนัวเลิก เดี๋ยวนัวเลิก จะตามไปด้วยข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วขาดบ่ได้เลยครับผมนี่ ข้าวคั่วแซ่บๆ หอมๆ ตำมาใหม่ๆ เลยครับนี่ ข้าวคั่วไป แล้วเฮาก็เด็ดผักรอเลยครับ ก่อนเฮาจะตำ เด็ดผักรอก่อนครับผม ผัก อันนี้ผักนี่ผมจำบ่ได้แล้ว โอเคครับ ไม้มิ้น ใบมิ้นบ่ <laughs> นะครับ ใส่ครับ แล้วตำก่อนครับ ตำก่อน แล้วซิมรสเบิ่งก่อนครับ นี่ครับ ตำไปให้เข้าที่ก่อน เพื่อมันเข้ารสเข้าชาติ แล้วเฮาซิมลองเบิ่งครับ ว่ารสชาติใส่ได้หรือยัง โอเคครับ พอได้แล้วเฮาใส่ผักเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม้มิ้นครับ ผักไม้มิ้นบ่เขาเอิ้น ผมก็จำไว้กันครับ โทษทีครับ ผู้ใดฮู้ก็นึกออกก็บอกได้นะครับเด้อ ผมนึกบ่ทันออก โอเคครับ ผักชีใบเลื่อยลงไปครับผม นี่ครับผม ใส่เลยไปครับ บ่ต้องใส่หลายครับ นี่ครับ ก็ตำไปอีกทีนึงครับ ตำ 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 ตำไปเลยครับ นี่ชิมเบิ่งเข้าที่ไป หลังจากเฮาปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ใส่ผักเรียบร้อยแล้ว โอเค ถ้าเกิดเฮาใส่ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว มาครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ไปเลยครับ นี่หอมหัวแดงครับ หอมหัวแดงใส่ เพื่อมันหอมมันแซ่บครับ แล้วบางคนก็ใส่ครับ บางคนก็บ่ใส่ก็ได้ครับผม แต่ผมใส่ครับ สูตรบ่คือกันครับเด้อ แต่สูตร สูตรบ่มีตายตัวครับ เฮ็ดกับคงกับข้าว จัดไปครับ นี่สูตรของผมจะเฮ็ดตามนี้นะครับ บ่แม่นหยังดอก ลืมใส่ตั้งแต่แรกครับ เพิ่งจะคิดพ้อครับ ตำไปเลยครับ นี่ครับ ตำไปอีกทีนึงครับ รอบสุดท้ายและท้ายสุดครับ พอเสร็จแล้วเราก็เทใส่ถ้วยเลยครับผม นี่ เทใส่ บ่แม่นเทใส่ถ้วย เทใส่จาน โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่สีสันน่ารับประทานมากครับ จะได้รสชาติหรือสีสันประมาณนี้ครับ นี่กินกับผักหลายๆ ครับ นี่ผักหลายๆ เลย เต็มถาดเลยครับ นี่มีบักถั่วพร้อม ใบผักแพว ใบไม้มิ้นพร้อม แล้วก็ไอ้เพียงดอกดาวเรืองครับ จัดไปเลย